สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้นะคะ คุณ Kru thungmay จะพาเด็กๆไป วาดภาพระบายสีธงอาเซียนค่ะ ซึ่งเราไปดูอุปกรณ์ในการวาดภาพของเรากันก่อนนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกระดาษ เอ สี่ ดินสอ และตามด้วยสีค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีตัวอย่างธงชาติประจำอาเซียนของเรานะคะ ให้เด็กๆดูนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆสังเกตนะคะว่ามีลักษณะอย่างไร แล้วคุณครูก็มีคลิปวิดีโอตัวอย่างให้ดูด้วยค่ะ ไปชมคลิปวิดีโอการวาดและการระบายสีกันได้เลยค่ะเด็กๆ
ธงชาติอาเซียน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการวาดธงอาเซียนของเรา เด็กๆพอทำได้ใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ล้างไม้ล้างมือแล้วถ่ายภาพผลงานมาฝากคุณครูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ